สวัสดีท่านผู้มีเกือกทุกท่านนะครับ ก็พบกับ Stick ที วี อีกแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิวเกม FinalShort ศึกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันแล้วกัน เป็นเกมน้องใหม่จากค่าย netmarble นะครับ ก็ เขาการันตีนะว่าเป็นเกมยิงที่เล่นง่ายที่สุด ซึ่งก็ไม่รู้โม้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมตั้งชื่อดีกว่าครับ ไปครับ เหนื่อย ใครเล่นก็แอดมาได้นะ ถ้าผมรู้สึกว่าสนุกผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าไม่รู้สึกสนุกก็ say bye จ้า ลาก่อย โอเคครับ อยู่ในโซนเอเชียนะ เหนื่อยออกกำลังกายมาด้วย นี่เป็นกิจกรรมครับ เชิญเพื่อนก็ได้ของนะ ก็ตามนี้เลย กรอกชื่อเพื่อน อ๋อ ก็ได้ของ โอเคครับ ปิดไป นี่กับ Train to Busan เปิดประสบการณ์แคนอันหนึ่งของโลก สร้าง clan โอเคครับ แต่เพื่อเข้าเล่นเกมครับ ผมออกกำลังกายมา เหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้ช่วงนี้งานเยอะมากครับ
Year is twenty forty-seven.
ในปีสองพันสี่สิบเจ็ด
Is ravaged by catastrophic climate change,
โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติอย่างรุนแรง และสูญเสียทรัพยากรอย่างหนัก
and its natural resources are nearly exhausted.
คุณตกกัน เลยทีเดียว
Nations across the globe
แต่ละ ประเทศประสบปัญหาการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
wage war on fighting desperately for the last remaining resources.
ต่างก็ทำสงครามเพื่อ ครอง ทรัพย์สมบัติธรรมชาติ
The weaker nations are either crushed
หลายประเทศที่ไม่สามารถทนรับสถานการณ์แบบนี้ได้
to
บ้างก็พ่ายแพ้จากสงคราม
In a last-ditch effort to bring stabilization to
แต่ละประเทศตระหนักถึงวิธี ที่จะสามารถช่วยเหลือโลกได้
the Common Energy Defense Pact is drafted.
ด้วยการจัดแบ่ง ทรัพยากรระหว่างกันและทำสัญญาปกป้องพลังงานร่วม
In accordance with the pact,
กัน เร็วมาก
the General Energy Committee is established.
เพื่อรับ หน้าที่จัดการแบ่ง ปันทรัพยากรธรรมชาติตามสัญญาปกป้องจึงได้สร้างกลุ่มที่มีชื่อเรียก ว่า
Under threat of the law,
อ่านไม่ทันแล้วในนามกฎหมายได้นำ
every resource-related company is forced to submit to the
บริษัท ดูแลทรัพยากรก่อนหน้าด้วยการบังคับร่วมมือและปิดกิจการของพวกเขาลง
However,
นี่ผมว่าผมอ่านเร็วนะ แต่เมื่อ จี อี ซี ได้รับการควบคุมทรัพยากรของโลกเอาไว้ไม่ช้าก็เริ่มมีส่วนร่วมทางการเมือง จนมีอำนาจอยู่ในการตรวจสอบความถูกผิด
Political affairs. Create the A Team.
โอเค เอาเป็นว่าไปอ่านกันเอาเองแล้วกันครับ
Private guerrilla attacks by one day.
เยอะเหลือ เกิน
The G E C headquarters, after their highly publicized attack,
อืม กองกำลังธงดำนะ ก็
themselves they call this
อ๋อ มันกับแบบปลดแอร์กันแหละ จี อี ซี ก็โดนทำลายไปนะ
have somehow survived.
ติ๊กรอดจากการระเบิดครั้งใหญ่นะ ก็คือตัวผมเนี่ย กอบกู้กองกำลังธงดำจาก
Now,
จี อี ซี
Let's start you off with some survival training.
โอเคครับ
You will be rewarded with gems.
เลือกฝึกวิธีเอาตัวรอด อ๋อ ก็จะได้นี้นะ ได้เพชร ฝึกเยอะก็ได้เยอะไป เราฝึกกันดู
Hello? Can you hear me? The other agents have safely escaped.
ได้ยินจ้ะ
You need to hurry.
โอเค ไปช่วยครับ
I'll teach you battle and this is oh.
การเคลื่อนที่ โอ้ย คลิกเลื่อนซ้ายครับ โอเค เลื่อนไปจับ เรียบร้อย ครับ
How did it feel?
อ๋อ เซตความไวกล้องได้ด้วยนะ ถือว่าละเอียดพอสมควรเลย โอ เคครับ
In just a moment, the direction.
ต่อไปเลื่อนไปข้างหน้าครับ
Great job.
เหมือนตอนตอนเราวิ่งเราจะยิงไม่ได้นะ
Now try moving. Hold the direction. The building has collapsed up ahead. Try tapping the crouch.
โอเค หมอบครับ หมอบแล้วก็เคลื่อนไป ก็กดหมอบปกติเลยครับ โอ้โห กว่าจะถึง ต่อไปก็กระโดด
Nice going. Tap the jump.
อ่ะ ผมกระโดดอยู่ตรงนี้ครับ วิ่งกระโดด ไว มาก
All right, we're half. We're approaching the exit. That barrel. Tap the shoot.
มีถังนะ กดปุ่มยิงครับ
Hold on.
เลือดถังลดไป เปลี่ยนปืนนะ เป็นปืนพก แอนิเมชันเร็วมาก ปืนไม่กระตุกเลยสักนิด ข้อต่างกับ X-Shot ที่ชัดมากเลย หรือว่า มันเป็นแค่ปืนพวกนี้ เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่า ไปที่มีดครับ เดี๋ยวไปข้างหน้า ฟันถังนะ ที่จะอนาถถึงขนาดนี้
Uh-oh. That ex-
โอเคครับ ศัตรูอยู่ครับ ค่อนข้างยิงยากนะผมว่า แต่ว่าปืนไม่ลั่นเลยสักนิด เหมือนโดนล็อกเป้าหมายให้ ยังไงก็ไม่รู้
Gunfire.
โอเคครับ ยิงไปแล้ว ศัตรูกำลังเข้ามาครับ คราวนี้ศัตรูก็เลื่อนได้แล้ว โอ้โห เยอะมาก กระสุนไม่มีวันหมดครับ แบบว่าเปิด skill มาแล้วไง เรียงหน้ากันเข้ามาเลย เรียบร้อยครับ
Are you alright?
กดสูตรเนี้ยเรากดสูตรมาแล้ว
If you're attacked, if the enemy...
อ๋อ เมื่อถูกโจมตีก็จะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูนั้น เรากดล้างแค้นก็จะหันไปหน้าหาศัตรูได้
That sure comes in handy in a pinch, right?
โอเคครับ เดินไป
Use grenades to eliminate a large...
ระเบิดมือครับ สังหารศัตรูได้ อุ๊ย แอนิเมชันระเบิดมือค่อนข้างชอบเลยนะ
Grenades will definitely come in handy.
จะมีประโยชน์อย่างมากเมื่อศัตรูมาเป็นหมู่นะครับ
Look, there's a target hiding. Tap the gun change button on the top right of the screen.
เปลี่ยนปืนเป็น sniper
You can now attack with the sniper.
ศัตรูอยู่แค่ นี้เองเปลี่ยนทำไมเนี่ย
When you let go, the gun, the sniper rifle.
โหมด เล็งกล้องครับ ด้วย การปัดนิ้วไป นี่ครับ แล้วก็เลื่อน ขอ หัว
We're almost there. Just a little bit. Once you reach the
โอเคไปทางออกครับ เรียบร้อย ร้อยห้าสิบครับ ไม่เอาแล้วครับ ผมไม่เอาละ ได้เพชรเสร็จแล้วก็กดออกไปครับ มีเช็คชื่อประจำวันตามปกตินะครับ เอ้ย แต่พิเศษเลยมันมาถึงก็แจกปืนเลยนะ เป็น เอ็ม สี่ เค ดี ดี เอ็ม หนึ่งวัน
I'm so happy to see you.
อืม กดรับไปครับ โอ้โห ของแจกเพียบครับ ก็คือแนะนำมาโหลดเลยนะ ลิงก์ข้างใต้ แปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้แล้ว ถ้าลิงก์ผมผิดหรือผมไม่ได้แปะไว้ อ้าว เวียนจะไม่ได้แปะได้ไงเนี่ย ก็เพื่อนๆก็โหลดมาแล้วกัน โอเคครับ เปลี่ยนเป็น โอ้โห มีของฟรีด้วย ฟาร์มาร์ F เอฟ สอง นะ มารีวิวดู
Are you ready to play?
ไปเลือกโหมดกันครับ
Since this is your first
นี่เป็นครั้งแรกนะ ก็ลองค้นหาโหมดที่ตัวเองชอบ โหมด hyper มีโหมดสงคราม
in the clan battle game mode,
clan ด้วยนะ ต่อสู้ระหว่าง clan ครับ
single player mode,
โหมดคนเดียวก็สู้กับ เอ ไอ ฝึกซ้อม
quick start will. Let's head to.
โอเค ไปที่โหมดฝึกซ้อมเล่นคนเดียว ไม่อยากเล่นคนเดียวเลยเว้ย อยากยิงแล้ว อยากยิงอ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย สองทุ่มสิบสอง เพื่อนนัดทำงานทุ่มครึ่ง ให้มันได้อย่างนี้สิ
Before we begin,
โอเคครับ
I now.
ซื้อไอเทมกัน โอ้ย โคตรโกงอ่ะ ซื้อฟรีด้วย โอ้โห ไอเทม full ด้วย ไอเคแม่งเอาเรื่องไหมล่ะ
Come, this way.
ไม่น่าเอา snipe เลย อ๋อ snipe มันล็อกเป้าให้ด้วยนะ เหมือนโกงยังไงไม่รู้ snipe เรียบร้อยครับ อุ๊ยอุ๊ยยิง จากขวา อยู่ไหน มองไม่เห็นอีก snipe เล่นยากพอสมควรเลยนะ กดเลิกเล็งยังไงเนี่ย snipe เล็งยากแต่มีล็อกเป้าให้นะครับ ข้อดีของ snipe แต่ถ้าศัตรูเดินไวไปเราก็จะยิงไม่ได้ เรียบร้อยครับ
Kill. Double kill.
ก็ยิงแม่นๆเราก็จะได้ double kill ได้ triple kill ไป อันนี้ไม่โดนนะ โอ้มันลั่นเว้ย มาเจอปืนพกกูไม่ไหวแล้วโกรธ กดแล้วยิงเลยเหรอ เอาอย่างไงในเกมใหม่มาครับคิงเลดเดี๋ยวอืมอืมอืมยิงไป ไอหัวคกตาย เปลี่ยนปืนดีกว่าครับ ไม่ไหวอย่างนี้ มึงเจอฟาร์มาสกู มึงเจอของจริงแล้ว มา โอเค ตอนนี้ใครก็ได้ครับ ประเทศไทยใครก็ได้
Kill. Shot. Triple kill.
เปลี่ยนปืนแป๊บ
Quadra kill.
โอ้ยมีตกฮิวด้วย โอ้ยใครใครยิง เออ ยิงอะไรลมลมแรงๆเหรอ
Kill. Double kill. Triple kill.
มีมิดด้วยนะ
Nice kill. Shot. Double kill.
ใครอยู่ตรงไหนเอ่ย ขวามือครับ นี่ โอ้โห หน้ามา
Nice kill.
โอ้ยเลือดน้อยแล้วอะ ทำไงดี จะตายเอาจะตายเอา อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างในครับ อ่ะ ขอให้โชคดีในระเบิด ไม่ตายด้วยเคนี่คนคนเหลืออะไรเนี่ยถึงชิบหาย ไม่ตกคิวเลือดเลยนะ คิวต้องสิบแปดชาตินี้จะหมดไหมเออหมดเวลาสักที โอเคตายไปหนึ่งคิวไปสิบแปดครับคิวกับบอทเนี่ยแหละ เรียบร้อยครับ stage clear ไป ได้มา เอาสลับสลับ เลือกสักอันครับได้มาเป็น เงินโง่โง่ เลือกได้กันเหรอไม่ ได้
Well done. Your,
โอเคทำได้ดีมากครับมอบอุปกรณ์ให้นะ
your first ten matches will leave no records, so don't worry, just enjoy playing against other players.
โอเคผม ไม่ไม่ฝึกซ้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็ เสียเวลาครับแข่งครบนะก็จะได้รับปืน เอ็ม โฟร์ เค Dragon นะครับสิบสามตา มาดูอันนี้ผมรับแล้วโอเคครับ มาดูโหมดดีกว่าครับ ก็มีแข่งเดี่ยวครับ ก็แข่งเดี่ยวก็มีโหมดแบบชะตาขาดแบบทีมนะคือตายแล้วตายเลยแน่เลยสงครามเป็นรอบแบบทีมครับ แล้วโหมดวางระเบิด โหมด hyper ครับศึกชะตาขาดแบบทีมแบบจัมป์คือยังไงอยากรู้เล่นดีกว่า ต้องให้คนรีบๆเข้ามานะอย่างนี้นานเลยอย่างเงี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษครับ กดล้างข้อมูลไป เดี๋ยวผม ไปดูห้องคนอื่นดีกว่า ไปดูรายชื่อห้องครับจะได้เล่นง่ายๆสบายๆโอเคแปดเต็มสิบครับ ลองไปยิงกับคนอื่นดูดูว่าจะยากขนาดไหนลองมาลองสักตาดีกว่า มาครับ ส่วนมากก็เลเวลหนึ่งกันหมดเลยนะมีฝ่ายผมฝ่ายผมสิเลเวลสิบอยู่คนหนึ่ง ชื่ออะไรสายล่ามามาล่าสิ โอ้ใช้หมดเลยก็ได้ มา เอาแล้วครับเรามาดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหน เปิดระยะลิงแนวตั้ง โหมด hyper ไม่ต้อง hyper นี่นี่เจอเจอเจอ ซ้ายมือครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือสิบนะ ผมเลือกจะรอดีกว่า โอ้โหกระโดดยิง ยังไงแม็กนัม มีกระโดดยิงด้วยแม่งยังกับขี้โกงเลย โอเคเต็มกระสุนแล้วครับ มันเหมือนกับจะมีแท่นกระโดดหรือเปล่านั่นนั่นนั่นตรงนั้นแน่เลยแท่นกระโดด เออกระโดดแบบ เนี่ยถึงเขากระโดดยิงได้เราก็กระโดดเขาเราก็ยิงเขาจากข้างบนได้นะ ผมว่ากระโดดยิงค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะเนี่ยเนี่ยโดนยิงร่วงง่ายๆเลย แต่ถ้าไม่บู๊เราก็ไม่ได้ ถ้าอยากได้เสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือสิ อื้อหือเสือมันร้ายครับเสือมันร้าย จะเอายังไงดีสายล่าออกไปแล้ว แต่เราไม่ใช่สายล่าครับเราเป็นสายโอ้โห
Take this, you scrub! Nice kill.
นะ ผมมาของจริงผมมาของจริง โอ้โห ยิงหัวเลยว่ะ เอาวะ ทีมก็แบ่งเป็นบาโวกับอัลฟา แม็กนัมมันยิงรัวเว้ย กระสุนเดียวกับเราเลยครับ ระเบิดสงสัยต้องซื้อนะจากที่ดูแล้ว เราต้องขยับตัวนะเวลาเพื่อนเขากระโดดขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่งั้นเราจะโดนยิงอย่างผมนี่แหละ <laughs> เป็นจี้ครับ <laughs> โดนยิงอย่างนี้จี้มาก เรียบร้อยครับเพื่อนผมส่องหัวไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงหัวไปอีกแล้ว โกรธนะเนี่ยเออเดี๋ยวมึงโดนแน่แม็กนัมมึง โอเคครับรอบหนึ่งก็สองนาทีนะถือว่าหมดเร็วพอสมควรเลย ก็คงจะจบแล้วล่ะ ถ้าไม่มีใครโดนยิงเพิ่มก็ฝ่ายผมชนะแหละ โอเคครับก็จบเวลาหมดเวลาไปแล้วนะ Play of the Game โอ้โหผมได้ Play of the Game Play of the Game ด้วยนึกว่า Overwatch ห้าคิวครับ ชนะไปสบายๆอัพไปครับเปิดภาพโปรไฟล์ใหม่น่าจะใส่โปรไฟล์ได้นะเป็นภาพเฟซภาพอะไรก็ใส่ได้ โอเคไปดูระบบอื่นๆกันครับ ก็นี่ผมให้ดู gameplay คร่าวๆนะระบบการเข้า clan ครับ
You can form a clan with your friends, or join recommended.
สร้าง clan หรือตอนสมัครก็ได้นะถ้าเล่นกับ clan ก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เล่นห้องสงคราม clan ได้ครับถือว่าแหลมแมวเลย ผมลองสร้างดูนะผมว่าต้องใช้อะไรแน่เลย สร้าง clan ครับ Stick ที วี โอเค เปิดเผยด้วยสัญลักษณ์ไม่เลือกครับ เลือกสัญลักษณ์ มีแค่สองอัน แหลม ตลอดวันอยู่แล้วเวลาปฏิบัติการผมอะ มาสิ สร้าง clan แล้ว ใครอยากเข้าก็เข้า clan ก็เม้มบอกชื่อผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรับเองเช็คอิน clan โอเค สุดยอดครับ Stick ที วีครับ ทั้งวันทั้งคืน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วครับ มาดูหน้า clan กัน หน้า clan ก็จะมีนี่นะ มีหัวหน้ามีระบบธรรมดากระดานข้อความ clan ครับ ยังกับเล่น เอส เอ เลยนะ ค้นหา clan จัดการ clan จัดการ clan โอเค โอ้ยเล่นเราก็ได้ อี พี เพิ่มด้วยนะ เล่นกับเพื่อนถือว่าสนุกเลยทีเดียว มาดูตรงร้านค้าครับ มีร้านค้าทั่วไป ผมจะไล่ดูทีละเลยนะ ก็มีตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรดิ เออ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปถึงเก้าร้อยนะ ก็ซื้อได้ เพชรก็มีตั้งแต่ เก้าสิบสาม บาทไปถึง สามพัน เลย ผมจำไม่ผิด ผมไม่ต้องเลื่อนดูก็ได้ ผมศึกษามาละ แล้วก็ปืนนี่ก็จะใช้ของธรรมดาซื้อได้นะ ตังจากเกมครับ เออ มีตัวละคร อุ้ย มีอนิเมะ มีหมวกกันน็อกนะ แล้วก็มีกระสุนที่เพิ่มพลังทำลาย พลังป้องกัน มีไอเทมต่างๆครับ ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ครบถ้วนในระดับหนึ่งเลยทีเดียว มาดูกล่องสุ่มกันครับ น่าจะเป็นกล่องสุ่มอาวุธเป็นระบบที่ดูดตังกาชาครับ อ่า ระดับไอเทมระดับสูงเรามากดดูกันครับ เปิดได้เป็นพระเจ้าครับ มีดครับ เอ็ม เก้า เค มีดพื้นฐานชีวิตเลย นี่เราใส่นี้อยู่นะ เรามาใส่ เอ็ม เก้า เค ดู โอ้เท่จริงๆเลย เท่จนอยากจะร้องไห้ โอเค ก็มีระบบภารกิจนะ มีอะไรพวกนี้แหละครับ ก็ใครอยากจะเข้าแคลนผม ซึ่งผมก็กะจะเล่นทุกวันแหละเกมนี้ เพราะว่าดูแล้วก็สนุกดี อ่า ก็มันจะได้มาถ่ายลงด้วยนะ ก็เม้มชื่อ แล้วก็แอดเพื่อน แอดแคลนมาได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกด sub กดตาม กดไลค์ กดด่า กดอะไรก็กดมาครับ เออ ก็ผมก็จะมาแนะนำเกมใหม่ๆนะ สำหรับเกมนี้ผมรู้สึกชอบนะ เออ พรุ่งนี้ผมก็จะอัดตอนเล่นมาแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับ see you เจอกันคลิปหน้า Goodbye.